สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ กับ Honda Civic Dimension นะครับ 1.7 Auto ปี 2004 นะครับ ราคา 149,000 บาทนะครับ รถปี 2004 เครื่อง VTEC Auto น้ำมันล้วนครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ คันนี้มีของแถมมาให้นะครับ เป็นเครื่องเสียง 1 ชุดนะครับ ลำโพงดอก 12 ดอกเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ จัดทรงลงล้อมาแล้วนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งาน ขับหล่อขับซิ่ง Dimension เป็นทางเลือกให้ท่านได้แน่นอนนะครับ คันนี้ท่อจะออกเสียง แบบแนวซิ่งหน่อยนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเครื่องเสียง ชอบรถแต่ง รถทรงมีครับ ขึ้นอยู่กับว่าชอบและใช่หรือเปล่านะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ตีตู้ลำโพงมาเนียนๆนะครับ ราคาตีตู้ก็หลายหมื่นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ รถอยู่ที่บางแคนะครับ เป็นรถที่เทิร์นเต็นท์มานะครับ ก็ใครชอบและสนใจก็ถือว่าไปชมไปเช็ค ไปเปิดเครื่องเสียงลองดูได้ครับ ราคาสภาพนี้ ผมว่าถ้าคนชอบเครื่องเสียงน่าจะถูกใจนะครับ ไปเจรจาต่อรองกันดูนะครับ ตีมาเนียนครับ ด้านท้ายทั้งลำโพงและก็ ดอกเล็กดอกใหญ่มีครบครับ นี่ครับ แต่ว่าสภาพโดยรวมก็ยังเดิมนะครับ เนี่ยก็ยังเป็นเบาะหนังเดิมโรงงาน สภาพสวยๆ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับสำหรับ Dimension ต้องบอกเลยว่าใช้ง่ายอะไหล่เยอะครับ ดูแลไม่ยากไม่แพงครับ ในแฟนเพจมีคนใช้งานเยอะแล้วก็อะไหล่เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ อู่เก่งๆก็มีครับ โดยรวมคันนี้ถือว่าสวยและก็สมบูรณ์มากๆนะครับ จอทัชสกรีน 7 นิ้วเครื่องเสียงลำโพงมาพร้อมนะครับ ชุดแต่งจัดทรงลงล้อมาแล้วนะครับ เอาเป็นว่าฝากไว้เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้คือไม่ต้องไปเก็บซื้อหรือเก็บเพิ่มทำเองครับ ก็เขาจัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ได้เครื่องเสียงไปก็หลายหมื่นแล้วครับ ฉะนั้นลองตัดสินใจและพิจารณานะครับ ท่อเขาแจ้งมาว่าเสียงลั่นๆหน่อยนะครับ ก็ตามแนวครับ ถ้าไม่ชอบก็แค่เปลี่ยนท่อ ก็ขับหล่อขับนุ่มขับสบาย ทรงหรูดูดีครับ จัดไปในราคา 149,000 บาทนะครับ แอบมีเครื่องเสียงจัดทรงไว้ให้เรียบร้อย ก็ลองชมเช็คและพิจารณานะครับสำหรับผมเห็นว่าสวยอาจจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกนะครับ จึงนำมาฝากนำมาให้เลือกนำมาให้ชมนะครับ สมาชิกก็ตัดสินใจ อยู่ใกล้ก็ไปเช็คไปดูรถทดลองขับนะครับ ท่านจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอน ใครชอบเครื่องเสียงต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดครับ จัดทรงมาให้เรียบร้อยนี่ครับ แบบนี้ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับ จัดทรงใส่ล้อมาด้วยนะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าลืมพาเพื่อนหรือพาช่างที่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ ไปช่วยเช็คช่วยตัดสินใจนะครับ ก็จะทำให้ท่านใช้รถของท่านได้อย่างมีความสุขอย่างแน่นอนนะครับ ราคานี้สภาพนี้ชมดูก่อนนะครับ คุ้มหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่นอนนะครับ สายเครื่องเสียงห้ามพลาดเลยครับ ราคานี้สีตีมีริ้วรอยนะครับ โดยรวมใช้งานได้ทันทีครับ คันนี้สภาพสวยๆ ชมเช็คดูรถทดลองขับบางแคนะครับ ตัดสินใจได้รีบโทรเจรจาเลย